โอ้โห ทำไมจะสวยขนาดนี้ทุกคนดู โอ้โห ขาเห็ดดูค่ะ ใหญ่มาก ดู โอ้ โห ทุกคนสวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ป่าเห็ดดำค่ะ วันนี้อยู่ป่าเห็ดดำในตำนานนะคะ ซึ่งมันเยอะมากเลย เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวบีจะพาทุกคนเก็บแบบรัวๆเลยนะคะ แต่ว่าขอยังไม่ตัดนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ เห็นแดดออกข้างหลังเนาะ แต่เดี๋ยวฝนจะตกนะคะ บีต้องรีบเก็บเนาะ ทำเวลานะคะ รับรองว่าคลิปนี้ฟินแน่นอน ดึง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  ก่อนไปรับชมอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะ ขอบคุณค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนดูขาเห็ด คือตอนนี้เห็ดแบบ คือโตเต็มที่มากๆเลยเนาะ นี่นะคะ ดูค่ะ ถ้าบีมาช้ากว่านี้นะ คือแบบว่าเห็ดจะเปื่อยไปเลยอะทุกคน นี่นะคะ เห็ดดำ เห็ดดำในตำนาน เอาไปทำอะไรก็อร่อยนะทุกคน นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ขาอยู่ไหนเอ่ย นี่ ดูค่ะ สวยมาก สวยมากๆ สุดๆอะ ดูค่ะ ดูขา ดูขาเห็ด นี่ ดึงแบบฟินๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปตัดอีกทีนึงเนาะ ถ้าสมมติว่าใครอยากดูก็คอมเมนต์มานะคะ อยากดูคลิปตัดเห็ด นี่กลุ่มนี้ โอ้ กลุ่มนี้ได้ทั้งกลุ่ม ดอกเล็กก็รอก่อนไป นี่ค่ะข้างหน้าเลย โอ้โห ตรงนี้มันออกทุกปีนะทุกคน แล้วก็เยอะนะคะ แล้วก็ มีแค่แบบไม่กี่กลุ่มอะก็คือหมด ป่าเล็กมากตรงนี้เนาะ นี่นะคะ จริงๆแหละถ้ามาช้ากว่านี้คือแบบว่าเห็ดอาจจะเละได้ คือแบบโตเต็มที่มากๆอะ ดูค่ะกลุ่มข้างหน้า นี่ มันก็จะมีแบบว่ารุ่นดอกกลมดอกอะไรอย่างเงี้ย แบบ ดอกหยักแบบรวมๆกันไปอะนะคะ สวยมาก นะคะ ฟินสุดฟินสุด ขอแค่ฝนอย่าเพิ่งตกก็พอ ขายาวเฟื้อยเลย ดูดอกนี้ เบลอเลย นะคะ ถึงบางทีจะเห็นแบบว่าบีดึงไอ้นี่ขึ้นไปด้วย ขยะขึ้นไปด้วยแต่คือทำความสะอาดง่ายนะคะ เพราะว่าดอกเขาใหญ่ทุกคน อุ้ยไอ้ที่จะขึ้นก็เยอะเยอะ ดู อันนั้นดอกกลมอันนี้รุ่นดอกกลม นี่ แป๊บเดียว นี่ โอ้นี่ขาใหญ่ ตรงมอสมันฟินจริงๆ นี่ค่ะ โอ้ ดูถึงจะดอกเดียวก็ฟินเอ้ยสอง ดูค่ะเบลเลอร์เลยโอ้ขา ดูกลุ่มนี้ หันซ้ายที่ขวาทีก็เต็มเลย ไอ้ตรงนี้ยังไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวบีจะพาไปดูกลุ่มใหญ่ อันนี้ยังเป็นตุ่ม อันนี้ยังเป็นกลุ่มลูกกระเตาะ เขาเรียกว่าลูกกระเตาะนี่ โอ้โห งาม งามมาก เห็ดดำเก็บขายได้นะคะ เก็บขายได้ ทุกคนดูกลุ่มนี้สิ เดี๋ยว ดูค่ะ หันขวา งามมาก ดู เปิดผอบ โอ้โห งาม สวยมากอะ สวยแบบทุกคนดู โอ้โห เต็ม10ไม่หัก ดูกันเพลินเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ มันได้ไหมล่ะเนี่ย หรือว่ามันเปื่อยไปแล้วเนี่ย ได้ นี่ โอ้ อันนี้เปื่อยไปแล้วนี่ โอ้ ถ้ามาช้าอีกนิดเดียวทุกคน เอาจริง มันเปื่อยไปแล้ว มาช้าอีกนิดเดียวจริงๆไม่เหลือนะนี่ เปื่อยไปหมด อ่ะ ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง อันนี้ยังเล็กอยู่เราก็รอเนาะ พร้อมหรือยัง ไป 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 โอ้โห ดูค่ะ ดูทุกคน เลย โอ้ แล้วดูขาเขานะ เนี่ยบีชอบรุ่นเนี้ย บีชอบรุ่นนี้มาก ดูขาเขาจะใหญ่แล้วดอกจะหยัก ชอบมาก เนี่ยค่ะ ดู โอ้โห ดูค่ะ โอ้ คือตรงเนี้ยเขาจะเป็นรุ่นเนี้ยทุกปีเลยเนาะ บีเก็บตรงนี้ตลอดเลยนะคะ เก็บทุกปีจริงๆดูค่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะวางไว้บนเขาให้ดูนะ เนี่ยเขาเล็กๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้จะงามขนาดไหน ดู ขาเห็ด นี่ค่ะ โอ้ขาเห็ดใหญ่มาก ใหญ่มากแบบใหญ่มากอะ นี่ โอ้โห ไอ้ที่แห้งก็แห้งไปนี่ ดูทุกคน เอาขวาก่อน โอ้โห ทุกคนดูกลุ่มนี้ งามเนาะ งามมาก งามมากจริงๆ คนดูฟินและคนเก็บอะคิดดูจะฟินขนาดไหนเอา คิดดูทุกคน ดูขา โอ้โห ดู 3 ดอกนี้ เอา นี่กระจุกหนึ่ง โอ้โห โอ้ มันเกินเบอร์เนี่ย ดู กระจกนี้ รวม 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 ไปต่อ ไปต่อ โอ้ มันจะได้ไหมล่ะเนี่ย เละเนี่ย นี่แสดงว่ามันแห้ง แล้วฝนก็มาค่ะเนี่ย ฝนมาปุ๊บเปื่อยจ้ะ นี่ นี่ โอ้โห ดู เป็นกอ ทุกคน ใต้อันนี้ ขอโทษทีนะคะ เห็นกันไหม ไม่เห็นหรอก เดี๋ยว นี่ แล้วก็นี่ อันนี้คือหมุนซ้ายทีขวาทีจริงๆ โอ้โห แล้วมันกรอบด้วยนะ เห็ดกรอบมาก เดี๋ยวนี้ต้องเอาขา เพราะว่าขาน้องสวยจัด เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยว เอานี้นี่ ทุกคนดูข้างหน้า ดู โอ้โห โอ้โห ทำไมจะสวยขนาดนี้ทุกคนดู โอ้โห ขาเห็ดดูค่ะ ใหญ่มาก ดู โอ้โห โอ้โห ช่วยพี่หน่อยดู โอ้โห มันเกินไปเนี่ย ดู โอ้ยทุกคน โชคดีมากเลยที่มาเก็บวันเนี้ย ดูค่ะ ดึง เกือบไม่มิดกล้อง เห็ดดำเกินไป ไอ้ที่เน่าก็เน่าไป ไอ้ที่กำลังขึ้นก็กำลังขึ้น ไอ้ที่สวยก็สวยแบบ งาม นี่ค่ะ โอ้โห อู้ ขาเห็ด ขาเห็ด มันสวยเกินไปอ่ะ โอ้โห อดชื่นชมไม่ได้ นี่ค่ะ ดู ทุกคนเราต้องทยอยเอาเข้าไอ้นี่แหละ ดูขาเห็ด ดูค่ะ มันงามขนาดไหน ดู โอ้โห ค่ะ เกินไปเนาะ ทุกคน เก็บลำเลียง ลำเลียงเข้า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเก็บอีกเยอะขนาดไหนดู มันมีล้นอ่ะ มันต้องมีล้นอ่ะ มันต้องมีล้น เก็บป่าเนี้ยไม่เคยไม่ล้นเลย <laughs> จริงๆนะ เดี๋ยว อันนี้ขึ้นลา เนี่ยค่ะ ดู งามเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้บีจะเรียงแบบว่าเวลาเราไปตัดอ่ะ มันจะได้แบบว่าไม่แตกเนาะ ไอ้กลุ่มนี้ โอ้โห งาม ไปต่อ เอามืดมาแล้ว เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตก อย่าพึ่งตก โอ้โห ดูข้างหน้า อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะเนี่ย รุ่นที่ขาเขาจะแบบเพรียว ดูขาเปรียบเทียบกันทุกคน <laughs> โอ้ย เห็ดเนาะ แต่ว่าขายาวนะ ขายาวมากเลยดู ล้วงไปลึกๆแล้วก็ดึง ดูกลุ่มนี้ โอ้โห เกินไป ขึ้นลาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห ขึ้นลาดู อู้ มันฉ่ำน้ำจัดทุกคน เป็นไร อีกเยอะ อีกเยอะ โอ้ ขึ้นลาเนี่ย โอ้ย บีแล้วไม่อยากเหยียบมอสเข้าไปเลย มอสมันสวยจัด แต่คือมันก็ต้องเหยียบเข้าไปอะ โอ้ ขาเห็ดเล็กมาก โอ้ย อะไรล่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย ลูกค้า โอ้ย ขาเห็ด โอ้ เธอก็ทำร้ายกันเกิน ทุกคน อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ดู ขาที่เราเก็บเมื่อกี้ก็ขานี้ เกินไปเนาะ อันนี้อบแล้วเหลือเท่าเข็ม โอ้ เอา จับไม่โดนขาเห็ดเลย โอ้ โอ้ ขึ้นมาแต่มอสเลย ดู แบบเดียวกันหมดเนี่ย โอ้ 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 มีแต่มอส ยิ่งไม่อยากดึงมอสขึ้นมา ยิ่งดึงแต่มอส โอ้ ดูข้างหน้า เอาหล่นทุกคน โอ้ย ดูมันขึ้นมอสขึ้นมา ดูขาเห็ด โอ้โห 3 เมตร มันก็พยายามขึ้นมาเนาะ ดู โอ้ โอ้ขาเห็ด ยาว เห็นกันไหม เดี๋ยวนะบีจะต้องเลือกเก็บที่ขามันใหญ่ก่อน เพราะว่า ถ้ามันยังไม่เต็มอะเราก็จะเอาแบบไอ้รุ่นขาเล็ก โบะข้างบน ว่าตอนนี้คือแบบอีกนิดเดียวจะเต็มแล้วอะ เนี่ยค่ะ อันนี้รุ่นขาโอเคขึ้นมาหน่อย หรือเท่ากันก็ไม่รู้ ขึ้นลา ได้ เดี๋ยวนะลงไม่ได้ทุกคนกล้องลงไม่ได้ ดู โอ้เห็นกันไหมดูสวยมาก โอ้นี่ดูข้างใน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนี่ ขึ้นลา นี่ดู โอ้ดู งามมาก งามมากๆโอ้โหขาเห็ด โอ้โห ทำไมสวยขนาดนี้ล่ะ ดูค่ะ ดู ยังกระดอกไม้ ทุกคน เยอะมาก ตรงนี้เยอะสุด เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวนะ มันก็เอากล้องส่องยากๆทุกคนมันอยู่ใต้ต้นไม้ ขออภัยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูงามมาก ดูค่ะ ดูกลุ่มนี้โอ้โห เต็มแล้วนะ โอ้โหดู งาม โอ้โห โอ้ป่าเห็ดดำในตำนานจริงๆอันนี้ งามเกิน โอ้นี่นี่ โอ้โหดู ทุกคน อุ้ยขึ้นลาหมดเลยดูค่ะ อันนี้ก็ขึ้นลาเนี่ยเห็นไหม มาดูกลุ่มนี้ซิได้หรือเปล่า อุ้ย โอ้ ขึ้นลา อุ้ยมันฉ่ำน้ำมากอะ เดี๋ยวดูกลุ่มนี้ ได้ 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 ใจเย็นนะทุกคน เดี๋ยวจะหมดละ อุ้ยขึ้นลา ดูกลุ่มนี้สิ ได้ไหมเนี่ย กลุ่มเนี้ย ดอกเล็กก็น่าจะโออยู่ แต่ดอกใหญ่นี่สิ ได้ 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 นี่ล่ะ ดู ได้ อันนี้ดอกกลมนะนี่ ดอกกลมขาเล็กนี่ ได้ กลุ่มซ้ายล่ะ ลา โอ้ ลา ได้สี่ โอ้ เอานี่ ดูกลุ่มนี้ค่ะ ได้หรือเปล่า อุ๊ปส์ ได้ ตะกร้าเต็มแล้วจ้ะ ตะกร้าเต็มแล้วจ้ะ นี่ทุกคนดู โอ้โห อย่างงาม ตรงนี้มันเคยออกเยอะ ตรงครั้ง ปีเนี้ยออกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นรุ่นขากลมอันเนี้ย เอ้ย ดอกกลม ดอกกลม เนี่ย ดอกแบบเนี้ย ดอกนี้ตะขามันแน่นดีนะ โอ้ย เกือบเหยียบ เหยียบแล้วดอกหนึ่งนั่นน่ะ <laughs> มองไม่เห็นทุกคน ดูงาม ขา งามสุดๆ คลิปนี้หวังว่าจะฟินนะคะ เก็บยาวไปเลย นี่ ดู โอ้โห อย่างงาม โอ้ ทุกคนถอดถุงมือแล้วมาเจอดู ว่าจะจบคลิป ถอดถุงมือแล้วมาเจอกลุ่มนี้อ่ะ มันก็ต้องเก็บใช่ไหม ดูค่ะ ไอ้รุ่นเนี้ยกำลังเอาไปทำราดหน้าอร่อยเลย คือแบบดอกมันไม่ใหญ่ เบียร์ชอบเก็บดอกใหญ่นะ แต่คือแบบว่าชอบกินดอกเล็กอะ เนี่ย เดี๋ยว มันกำลังออกอยู่เยอะเลยทุกคน ดูข้างหน้า เนี่ย น่ะ ดอกเล็กๆก็เพียบเลย ดูข้างหลังตรงนี้ ตรงนี้เหมือนมีคนมาเก็บแล้วเนี่ย ดูรอยเท้า ก็ได้อยู่นี่ ดูดอกดำๆ ดอกดำๆขาใหญ่ ไปเต็ม ทุกคนดู อย่างเยอะ คือนี่เก็บแป๊บเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่นาทีอะ รอดูนะคะ นู่น โอเคถ้างั้นบีกลับแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นอุ๊ยดู <laughs> คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามนะคะ นี่ บ๊ายบาย โอ้โห งามมาก ขอบคุณป่าเช่นเดิมค่ะ